สวัสดีครับทุกท่านครับที่นี่คือตลาดเซฟวันโกนะครับ มาเจอร้านนี้นะครับ ร้านที่บอกให้เลยว่านะครับมีกระแสนะคอมเมนต์นะครับ ว่าสิ่งนี้นะครับ มันคืออะไรกันแน่นะครับ มันเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ แต่เฟรนช์ฟรายอะไรนะ บางคนก็บอกว่าเป็นเฟรนช์ฟราย potato มันฝรั่ง บางคนก็บอกว่าเป็นถั่วเป็นอะไรก็ว่ากันไปอ่ะเดี๋ยวร้านนี้เขาเปิดเลยนะครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่ เป็นข้าวแรมฟืนหรือไม่นะครับ แล้วก็ขายอย่างไรนะครับ มีขายส่งหรือไม่ ใครสนใจติดต่อได้ที่ไหนอ่ะเข้าไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ
หรือไม่ก็ใส่สองก็ลอง
ลูกค้าเดินผ่าน
ค่ะขอบคุณค่ะ
แซวเลยอะชีสเยิ้มๆ
ไซส์ L ค่ะ
เขย่าอะไรคะ
เขย่าชีสเขย่าอะไรเมื่อกี้พ่อเขย่าอะไร
เมื่อกี้แม่ค้าเขา
แม่ถาม
เมื่อกี้พ่อเขย่าอะไรคนตัวใหญ่ๆซื้อเฟรนช์ฟรายเขย่าชีส
บีบชีสเข้าไปเนี่ยโอ้โหเกือบหมดกระปุก
ชีสละมั้ง
อ๋อพี่ผู้ชายที่ใส่เสื้อ
เสื้อสีน้ำเงินมหาลัย
ใช่ไหมเขาโรยเกลือไปค่ะพี่
ใช่ อ๋อถึงว่าอ๋อเค็มไม่เอาเกลือค่ะ
ใช่ ใช่อันนี้พี่เลือกได้เลยตามรสชาติได้เลย
อ่ะหนูเลือกเอาอะไรคะลูก
ชีสฮะ
เอาชีสค่ะ
เอาชีสเนาะ อ๋อมาตามรีวิวเมื่อกี้ใช่ไหม
พ่อเขากินแล้วลูกเพิ่งมาถึงเดี๋ยวมาอีกคนนึงเอาสองไปเลยก็ได้งั้นนะให้ลูกด้วย
อันเดียวก่อนก็ได้
ได้ค่ะ
<laughs> ได้ ชีสราดชีสไปเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ พี่เขาเอาแบบ
อันนี้ผงชีสเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้นับชิ้นเลยใช่ไหมครับ
ไม่ทำเองค่ะพี่ให้จุกๆไปเลย <laughs>
สองถ้วยแล้วเดี๋ยวถ้วยที่สามกำลังจะตามมา
อันนี้ ราคาเท่าไหร่ครับอันนี้
โอ้ย ไซส์นี้เป็นไซส์ L 59ค่ะพี่
ไซส์ L 59
ใช่ ให้แบบจุกๆเลย ราดสองอย่างเลยเนาะ หรือว่าชีสอย่างเดียว
โอเคราดสอง
อันนี้อะไรมายองเนส
มายองเนสค่ะ
ตามด้วย
ตามด้วยชีส dip
หนูเห็นสองสีอ่ะ
ใช่ไหมหนูเห็นสองสี
โอ้โห
ใช่
เยอะอะไรขนาดนี้
ไซส์นี้ 59ค่ะพี่อยากให้เปิดใจลองเนาะเฟรนช์ฟรายถั่วอร่อยนะคะ
กำไรไปอยู่ที่ชีสหมดอะ
ใช่ <laughs>
ดูว่าให้เยอะมาก
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยคือ 59 เบิ่มเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะครับโอ้โห
ค่ะอร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหม
ถ้วยที่สองแล้ว
ถ้วยที่2แล้ว
อยากให้เปิดใจนะคะบางทีแบบว่า
อ่ะถามลูกค้าก่อนลูกค้ารู้ไหมว่ามันคืออะไร
ดูค่ะ
ก็จริงๆก็เป็นตอนแรกก็คิดว่าเฟรนช์ฟรายแต่พอกินไปมี texture แบบว่ากินเข้าไปแล้วเนื้อสัมผัสอ่ะมันจะมีอะไรเคี้ยวๆกรอบๆนุ่มๆกรอบๆ
ใช่ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เออ แล้วลูกค้าเขาก็รู้เนาะ
ก็ป้ายเราชัดเจนค่ะพี่ นอกจากว่าคนที่เขาไม่ได้ดูป้ายเราจริงๆเขาก็อาจจะไปดราม่าอะไรแบบเนี้ย ใช่
อืม
ว่ามันแบบมัน
แล้วถั่วเหลืองนี่เราผสมเกลือผสมน้ำตาลผสม
ไม่ค่ะพี่ไม่ผสมอะไรเลย
ถั่วเหลืองบดถั่วเหลืองอะไรนี่เลยนะ
ใช่ค่ะไม่ผสมอะไรเลย
ไม่ผสมอะไรเลย100% เลย
พี่ 100%ค่ะ ไม่ผสมอะไรเลย
ไม่ผสมอะไรเลย
ใช่
สาวมาแล้ว
ก็จะได้เข้าใจนะว่ามากินเนี่ยมันก็คลีนนะคลีน
ใช่ <chuckles> มันจะ มันจะ
อืม
เป็นเหมือนโปรตีนอะค่ะพี่เนาะ
อืม
เพราะว่ามันไม่เป็นแป้ง
เอาให้
อ๋อไม่ใช่แป้ง
เอาไซ L อีกหนึ่งค่ะ
มาอีกแล้ว
ไม่ลูกสาวมา
เขย่าอะไร
ลูกสาวบอกแม่หนูด้วย พี่น้ำเอาอะไรอะทีเนี้ยนั่นไงพ่ออะ พ่อรีบ
เมื่อกี้ผมถามทางร้านนะไม่มีผสมแป้งเลยถั่วเหลือง 100%
ไม่มีค่ะพี่ถั่วเหลือง100%
ถึงว่าเคี้ยวไปมัน
อ่า
แล้วมันก็จะมีประโยชน์กว่าเหมือนมันจะมีประโยชน์กว่าพวกมันนิดนึง ใช่เป็นชีสเหมือนกันนะคะ หรือว่าเป็น
เอาชีสค่ะ
บางทีก็มีความรู้สึกแอบกลัวผสมแป้งใช่ไหม
ไม่มีแน่นอนค่ะ
ไม่มีแน่นอนนะอันนี้ชอบเลยชอบเลย
ใช่ ใช่
ราดเหมือนเมื่อกี้เลยนะ
ได้ค่ะ <chuckles>
แล้วอันนี้ก็ปุกใหญ่ปุกเล็ก
กระปุกใหญ่ค่ะพี่ไซส์ L จ้า
อ๋อถ้วยใหญ่เหมือนกัน โอ้ลูกค้าคนนี้3ถ้วยแล้ว กินกันทั้งครอบครัวเลยเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วไซส์คนกินเขาก็ <laughs> ไซส์คนกินก็ไซส์ L
<laughs> ตรงนี้เขามีที่นั่งรับประทานเนาะ
ใช่ค่ะ
ยังดีเลยแล้วลูกค้าเขาก็ซื้อไปนั่งทานกัน ไม่ต้องกินข้าววันนี้ ฝากท้องไปเป็นฝ่ายร้านนี้
อิ่มแน่นอนค่ะ
อิ่ม
ใช่อิ่มแน่นอน
โอ้โหชีสกับมายองเนสนี่ก็คุ้มแล้วอ่ะ
คุ้มมาก ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ <laughs> ค่ะ
เสียหน้าไม่ได้
ค่ะ
อยากรู้นะครับว่า59มันขนาดไหนเยอะขนาดไหนมาดูด้วยตา
ขอบคุณนะคะ
นะครับ ผมยังไม่เจอคนเอาถ้วยเล็กเลย
<chuckles> กลัวไม่อิ่มหรือเปล่า
กลัวไม่อิ่ม
49
เขย่าอะไรครับ
ได้กี่ผง
ผสมได้เลยครับ
เอาปาปริก้าชีส
ปาปริก้าชีสราดชีสเลยนะคะ
เอาข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดครับ
ข้าวโพดชีสราดชีสเลยไหม
ข้าวโพดอย่างเดียวครับ
ข้าวโพดอย่างเดียว
ยังไม่ราดครับ
แยกไปไหม
แยกไป
แยกไป
ขอโทษนะลืมไป
ตามตาแท้ๆ
ไซส์นี้49นะคะ
นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
กล่องขนาดนี้ใช่ไหมถ้าเราทำขายส่งนี่คือส่ง300
ใช่ค่ะ
บาท
ใช่ค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ยรู้ไหม
5 โล
ประมาณนั้นนะครับ
ทอดแล้วประมาณ 5 โลใช่
5-6 โล
ประมาณ5 โล6 โล โอ้ยความหนานี่ก็คือเนี่ยกล่องอะไรไม่รู้เขาเนี่ยหนาเท่านี้เลย
เนี่ยค่ะคือครึ่งหนึ่ง คือครึ่งหนึ่งของใช่
อ๋อในนู้น อันนู้นคือครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ สองก้อน
เท่าที่ดูและสอบถามนะครับถ้าใครสนใจนะครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวผมจะถามแม่ค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าติดต่อได้ยังไงนะครับเอาเป็นว่านะครับเอาคนที่สนใจจริงๆนะครับแล้วก็อยู่ที่ว่าท่านอยู่ละแวกไหนนะครับไม่ได้ส่งทั่วประเทศนะครับเอาเป็นว่า สุพรรณอยุธยาละแวกนี้นะครับ ละแวกใกล้ๆนะครับเท่านั้นนะครับลองเท่านี้ก่อนนะครับแล้วอย่างไรก็ตามถ้ามีอนาคตอย่างไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เอาคนที่สนใจจริงๆแล้วทักเข้ามาโทรเข้ามานะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเรียกว่าลงสุ่มๆไปหรือว่าหวาน มั่วๆไปหมดอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวทุกคนจะโทรเข้ามาจนพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้ทำงานกันนะครับถามเลยถ้าเกิดว่าคนจะติดต่อ รับไปขายเนี่ยนะครับก็คือกล่องละ300เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
น้ำหนัก 5-6 โลเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ติดต่อได้ทั้งไหนบ้างครับ
ก็ทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ 0909982285 ค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลย ชื่อโอค่ะ
ถั่วเขียวอะครับ
ตัวเขียวนะไม่
ถั่วเขียวก็คือถั่วซีก
ที่เขาไปทำน้ำเต้าหู้ป่ะ
ถั่วเหลือง ไม่ใช่
คนละอย่างเนาะ
ถั่วแปบถั่วแปบ
อ๋อถั่วแปบ
อืมอ่า แปบเลย
ไม่ใช่ถั่วทำน้ำเต้าหู้เนาะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นมันถั่วเม็ดใหญ่อันนี้ถั่วเขียว ถั่วจะเรียกไงเขาเรียกถั่วซีกอะครับภาษา ตลาดเขาจะเรียกถั่วซีก
เขาเรียกถั่วซีกภาษาตลาด
อ่าตลาดถั่วเลาะเปลือก ถั่วซีกเลาะเปลือก
พอหั่นอย่างนี้แล้วทางร้านเขาก็จะไปทอดเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ใช้เวลาทอดนานไม่เห็นยังไม่เหลืองเลยอะ
อันนี้น่าจะ <chuckles> ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับทอด
โอ้ทอดนานเนาะ
แน่นอน ก็เลยต้องใช้เวลาหน่อย
นานกว่ามันฝรั่งไหม
นานกว่าเยอะเลยเพราะว่ามันจำนวนเยอะพี่
นานกว่าเยอะเลย โอ้นี่เป็นก้อนแบบนี้
ลงทีก็ประมาณเกือบ3-4 โลได้ก็
มีแป้งไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีส่วนผสมของแป้งโปรตีนล้วนๆครับพี่100% เต็ม
อ๋อไม่มีนะเผื่อคนดูคลิปนะเอ้าไม่มีแป้งแล้วมันเกาะเป็นก้อนได้ยังไงอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อมันก็ตามปกติเลยพี่ก็คือใช้กวนไงพี่กวนกับน้ำไอ้พวกนี้มันมี
อ๋อ
จะอธิบายยังไงดีก็คือว่ามันมีส่วนของมันก็คือจากถั่วก็คือกลายเป็น แต่มันไม่ใช่ว่าเราเอาไปทำแป้งก่อนใช่เราไม่ใช่เอาแป้งเทอะไรไปส่วนผสมไม่มีแป้งครับครับก็คือใช้ถั่วเพื่อให้มันกวนไฟอะครับให้มัน
อ๋อ ถ้าเห็นเป็นก้อนแบบเนี้ยบางคนเขา
ใช่อ๋อไม่มี
เข้าใจเป็นอะไรเป็นข้าวฟันฟืน
แป้งอ๋อไม่มี มันคล้ายกันพี่แต่ตัวนั้นเขาจะเป็นถั่
คนละถั่วค่ะพี่
คนละถั่ว
วภาคเขาอะพี่เป็นถั่ว
ไม่ใช่ข้าวฟันฟืน
อันนั้นมันเป็น ไอ้ข้าวแรมฟืนเขาเรียกข้าวแรมฟืนใช่ไอ้ตัวนั้นเขาจะใช้
ข้าวแรมฟืน
ถั่วกะละแป
มันจะใช้โม่แล้วมันจะใช้น้ำแล้วเขาจะพักไว้น่าจะเป็นค้างคืนเขาเลยเป็นข้าว
อ๋อไม่เหมือนกันแต่เป็นก้อนๆมันคล้ายกัน
อาใช่ นะไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน ใช่ทำเหมือนกัน
ใช่
อ๋อ
หมดใช่เหมือนกันหมดแต่ส่วนผสมไม่เหมือนกันแน่นอนครับใช่
ทำเหมือนกันหมด อ๋อไม่ใช่ข้าวแรมฟืนนะครับ
วัตถุดิบที่ทำไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
ใช่วัตถุดิบ ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่
อืม
ของเขาผสมยังไงนี่ผมไม่รู้แต่คือที่พอที่จะรู้เขาว่าคือเขา เป็นถั่วกะละแปทางภาคเขา นะแล้วเขาก็
ครับ
เหมือนโม่แล้วเอาคั้นมาแต่น้ำพักแช่ไว้เป็นคืนมันก็เลยเขาเรียกว่าข้าวแรมฟืน
อืม
แต่พวกนั้นก็จะกินกับก๋วยเตี๋ยวพี่
อ๋อใช่ไหม
จะอร่อยใช่ส่วนมากทอดก็จะไม่ค่อยใช่
ข้าวแรมฟืนเป็นของภาคเหนือเนาะ
ใช่ของภาคเหนือใช่
อันนี้บอกก่อนเลยนะครับเผื่อบางคนได้ดูคลิปตัดสินใจจะได้รู้ว่าอันเนี้ย
ใช่ครับ <chuckles>
นะหนึ่งเลยไม่ใช่ข้าวแรมฟืน
อันนี้คือถั่วเลยถั่วเลยอา
แล้วก็ไม่ใช่มันฝรั่ง
กินต่างกันเยอะพี่ลองมาดูเลย
นะครับ กินต่างกันเยอะเลยนะ
เยอะเยอะมากด้วย
ก็เทคนิคการทำการทอดมันก็เหมือนมันฝรั่งใช่ไหมครับเหมือนเฟรนช์ฟรายแต่ไม่ใช่นะครับ
เหมือนกันไม่เหมือน ใช่ครับ ไม่ใช่ ดูเลยเขาขายกันเยอะพี่แต่ละสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่
ไม่เหมือนกันนะแล้วแต่เลือกเลยนะครับ
อา ทุกที่อะพี่ตลาดไทยแถวมีหมด
ผมเห็นมาบ่อยแต่ไม่ได้มาทุกวันพี่มาวันไหนบ้างครับเนี่ย
ใช่
แล้วแต่จับได้ค่ะ
แล้วแต่จับได้พี่
อ๋อแล้วแต่
ใช่
จับล็อกได้ก็ได้มา
เขาต้องแรนดอมเอาใช่ไหม
ดึกๆใช่ครับดึกๆก็คนจะเยอะหน่อยทำสดทอดสดเลยพี่
อืมแล้วถ้าไม่ขายตลาดนี้พี่ขายที่ไหนครับ
ครับ ก็เดินสู่สุพรรณพี่ จะเดินทางแถวสุพรรณบุรี
อ๋อแต่สุพรรณ
ใช่ครับสุพรรณเดินงานนะครับ
เดินงานบ้างอย่างเงี้ย
เป็นงานใช่ไหม
งานครับ
เดินตามงานวัดงานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ทำงาน วัดงาน
อ๋อแล้ว ทำเลเราอยู่ตรงไหนเนี่ยที่พัก
ก็แล้วแต่ว่าเราจะยองอะไรแบบ
โลตัสสุพรรณบุรี หลักๆเลยพี่
ใช่
อ้าว
เปิดท้ายโลตัสสุพรรณบุรี
แล้วยังไงมาขายถึงนี่อ่ะ
ก็เดินแถวนี้บ่อยธัญญาก็ไปพี่เดินแถวนี้บ่อยใช่ครับ
อ๋อ
เดินแถวนี้บ่อย
ตลาดตรงตลาดนัดนี่ก็ไปเรื่อยๆเลย
ไปเรื่อยเลยครับ
อ๋อ
ไป
ของถมตลาดไทยไปไหม
ทุก อะไรที่ขายแต่ก่อนไปพี่แต่น้องน้องขาย
อ๋อ
จะเป็นทำให้น้องขาย กับผมเป็นคนทำแล้วก็แบ่งแยกกันขายแต่นี้น้องไม่ขายแล้ว
อืม ยังไงเราส่งเป็นใกล้ๆหรือว่าเราส่งทั่วประเทศ
ละแวกใกล้ๆค่ะ
แล้วไปใกล้ๆโซนไหนครับ
โซนอยุธยาสุพรรณอะไรอย่างเงี้ย
โซนอยุธยาสุพรรณ
อา
ส่งให้เขามารับเองหรือว่าเราส่งไง
ก็
ก็ถ้าไม่ไกลมากก็คนละครึ่งทางหรือว่าถ้าไม่ไกลมากก็ส่งให้ถึงที่
บางทีก็คนละ คนใช่ครับ ต้องดูจำนวนพี่จำนวนเราเยอะเรามาส่งได้ใช่
อ๋อต้องดูจำนวน ส่งเป็นก้อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เป็นถาดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นถาดอย่างเงี้ยถาดอย่างเงี้ยเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ 300 บาท
300 บาทเป็นถาดอย่างเงี้ยนะ
300 บาทจริงจ้ะ
จริงค่ะ
กล่องเท่าไหร่ครับอันนี้
ไซส์นี้จะเป็น59ค่ะจะมี3 ไซส์
59 อ๋อก็มีสามไซส์
ใช่
มี39 49 59สามไซส์แบบนี้ แล้วก็มีอ๋อเป็นผงเขย่าใช่ไหม
ใช่
มีบาร์บีคิว spicy นะครับต้มยำวิงแซบปาปริก้าชีสนะครับสาหร่ายข้าวโพดก็ประมาณเนี้ยเนาะโอ้ใส่กล่องอย่างดีปิดฝาอย่างสวย
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็น
แยกชีสได้
อ๋อชีสได้อันนี้ถ้าไปซื้อแยกเท่าไหร่ครับ
ไม่ซื้อแยกค่ะพี่เราให้ฟรีเลย
อันนี้ให้ฟรี
ใช่ตามไซส์เลย
เขย่าเสร็จไม่พอแถมอันนี้ฟรีด้วยโอ
ใช่ <chuckles>
้ โอ้โห ผมจะรอให้สุกนี้คงไม่ไหวแล้วเพราะ
นานค่ะพี่ใช้
ว่านั่นน่ะ ก็ยืนคุยนี่10 นาทีแล้วยัง
อ๋อ
มันยังไอ้นี่เลยนะ
ใช่ครับมันใช้เวลานานเพื่อให้มันกรอบครับถ้าเกิดเรา
โอ้ใช้เวลานาน
มันทอดเยอะพี่ถ้าทอดน้อยมันก็จะสุกเร็วหน่อยถ้าทอด
เดี๋ยวเรามาดูหน้าร้านกันนะครับหน้าร้านเขาเป็นยังไงเผื่อทุกคนได้ไปตลาดไหนหน้าร้านนี้เรายังไงเราหน้าร้านป้ายเดียวกันทุกตลาดเลย
แบบนี้ตลอดใช่ค่ะ
อ่ะมาดูป้ายหน้าร้านกันนะครับ นี่นะครับป้ายหน้าร้านไปเจอที่ไหนก็วิ่งเข้าใส่เลยนะครับเฟรนช์ฟรายยักษ์นะครับชิ้นใหญ่อร่อยแน่นะครับชีสบาร์บีคิวปาปริก้าวิงแซบสาหร่ายต้มยำข้าวโพด spicy กรอบนอกนุ่มในกรอบกรอบเฟรนช์ฟรายถั่ว 100%